เครื่องบินทิ้งระเบิดล่องหนที่ศัตรูตรวจจับไม่ได้ Northrop B-2 Spirit หรือที่หลายคนเรียกสั้นๆว่าเครื่องบิน Stealth มันคือเครื่องบินทิ้งระเบิดสุดไฮเทคของสหรัฐที่ถูกใช้ในภารกิจลับสุดยอด บี ทู ถูกออกแบบมาเพื่อล่องหนจากเรดาร์ศัตรู มันมีโครงสร้างเป็นแบบปีกบิน หรือเครื่องบินที่ไม่มีลำตัวและหาง แยกออกมาเหมือนเครื่องบินทั่วไป ตัวเครื่องทั้งลำทำหน้าที่เป็นปีกทั้งหมดจนดูเหมือนบูมเมอแรงลอยอยู่กลางอากาศ โครงสร้างของ บี ทู สร้างจากวัสดุคอมโพสิตสุดล้ำหน้า เช่น คาร์บอนไฟเบอร์น้ำหนักเบา แข็งแรงทนทาน และสามารถดูดซับคลื่นเรดาร์ได้ นอกจากนี้ยังเคลือบผิวด้วย วัสดุดูดซับเรดาร์เพื่อลดสัญญาณการสะท้อนกลับของเรดาร์อีกชั้นหนึ่ง บี ทู สามารถบินได้ไกลประมาณ เก้าพันหกร้อย กิโลเมตร ซึ่งเดินทางข้ามทวีปได้สบายๆ โดยไม่ต้องหยุดพัก และสามารถบรรทุกระเบิดและอาวุธนิวเคลียร์ได้สูงสุดถึง สิบแปด ตัน หรือถ้าขนระเบิดปรมาณู Little Boy จะสามารถขนได้ประมาณ สี่ ลูก บี ทู เคยไปปฏิบัติภารกิจในสงครามโคโซโว อัฟกานิสถาน อิรัก และลิเบียมาแล้ว และมันไม่เคยถูกศัตรูยิงตกเลยแม้แต่ลำเดียว ใครที่พบเห็น บี ทู บินผ่าน แสดงว่านั่นไม่ใช่เป้าหมายของมัน ด้วยเทคโนโลยีสุดล้ำที่ซับซ้อน ทำให้การสร้าง บี ทู แต่ละลำมีต้นทุนสูงกว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท และนี่ยังไม่รวมค่าซ่อมบำรุงที่แพงมหาศาลในการดูแลระยะยาว